بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอสันติความเมตตาปราณีและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ติดตามรับชมรายการบ้านคนดีที่รักทุกท่านครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับรายการบ้านคนดีมุ่งมั่นที่จะทำให้ พวกเราทุกคนนะครับโดยส่วนตัวโดยครอบครัวโดยสังคมนะครับ ทุกส่วนของสังคม เราอยากจะให้เป็นคนดีในอันอิสลามนะครับเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอุมมะห์ที่ดีของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นคอยรออุมมะตินประชาชาติที่เลอเลิศประชาชาติที่ประเสริฐที่สุดนะครับ ในครั้งนี้เราจะพูดคุยกันถึง บางประเด็นบางเรื่องที่ เรามันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเพียงครั้งเดียวนะครับหรือเรามีโอกาสทำได้เพียงครั้งเดียว นั่นก็คือ การเกิด การตาย นะครับหรือบางคนอาจจะบอกว่าแต่งด้วยเหมือนกันบางทีเพียงครั้งเดียวในชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีโอกาสทำได้เพียงครั้งเดียวในชีวิตเนี่ยเราอยากที่จะให้มันถูกต้องตรงตามหลักการอันอิสลามให้มากที่สุด นะครับเรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันคือเกิดแก่เจ็บตายนะครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับเรามาเริ่มกันที่ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการเกิดเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเกิด ในภาษาอาหรับเนี่ยเราใช้คำว่าอันวีลาดะห์นะครับและก็เด็กที่เกิดมาเนี่ย ก็ใช้คำว่าอัลเมาลูด นะครับเด็กที่เกิดมาภาษาอาหรับก็เรียกว่าอัลเมาลูด นะครับ ในส่วนของการการเกิดเนี่ย การคลอดบุตรอันนี้สตรีที่ เกิดหรือว่าคลอดบุตรอันนี้นางเองอาจจะมี มีโอกาสได้คลอดบุตร มากกว่าหนึ่งครั้ง นะครับ ดังนั้นการปฏิบัติตัวของสตรีเกี่ยวกับการเกิด นะครับก็เป็นสิ่งที่ มุสลิมะหลายๆคนต่างก็รับรู้รับทราบกันได้ดีนะครับเราเรียนรู้กันมาตั้งแต่เด็กๆเล็กๆเลยนะครับบางคนเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ตั้งแต่ยังไม่อากินบาลิกยังไม่บรรลุศาสนภาวะ แต่ว่าบางทีเราก็อาจจะลืมไปบ้างนะครับแล้วก็พอ ประสบกับเหตุการณ์จริงเมื่อถึงคราวตั้งท้องตั้งครรภ์กันจริงๆนะครับอันนี้ก็ แต่ละคนก็คงจะ ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อให้เราปฏิบัติที่ถูกต้องเช่นในขณะที่ตั้งท้องตั้งครรภ์ควรจะทำตัวอย่างไรนะครับอ่านกุรอานมากๆนะครับ ละหมาดดูอา นะครับโดยเฉพาะยิ่งดูอาให้ให้ลูกของเราเนี่ย เป็นลูกที่ซอและห์ เป็นลูกที่ดี เป็นลูกที่เชื่อฟังต่อเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์รอซูลแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ นะครับ เป็นลูกที่ อยู่ในกรอบอยู่ในร่องรอย ของศาสนา เป็นลูกที่ เป็นหนึ่งในเจ็ดบุคคลที่นบีบอกในหะดีษนี่ว่าวะชาบุนนะชะอาฟีอิบาดะติลละห์และ คนหนุ่ม นะครับที่เขาเติบโตมาในห่วงในกรอบของการจงรักภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันเนี้ย บทดุอาเหล่านี้คำวิงวอนเหล่านี้คุณแม่และก็คุณพ่อเนี่ย จะต้องจะต้องหมั่นขอโดยเฉพาะยิ่งคุณแม่เองในขณะที่ตั้งท้องเนี่ย นะครับจะพูด จะฟัง ก็ขอให้เป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าสิ่งที่มีความดีงามฟังอัลกุรอานพยายามงดเว้นหลีกเลี่ยงจากการ ดูหนังฟังเพลงในขณะที่ตั้งท้องตั้งครรภ์ พยายามให้อยู่กับอัลกุรอานอยู่กับการอิบาดะห์ละหมาดฟัรดูละหมาดซุนนะห์ต่างๆนะครับส่วนการถือศีลอดก็ดูว่าภาวะร่างกายนั้นพร้อมไหม ที่จะให้ถือศีลอดนะครับซึ่งถ้าว่าเป็นช่วงแรกๆของการตั้งครรภ์ก็นี่ก็อาจจะสามารถถือศีลอดได้แต่ถ้าว่าเป็นช่วงท้ายๆใกล้จะคลอดแล้วเนี่ยอันนี้ก็ต้องพิจารณาดูและโดยเฉพาะยิ่ง ปรึกษาหมอปรึกษาแพทย์ดูว่าเป็นอย่างไรบ้างเหมาะสมคู่ควรแค่ไหนอย่างไรนะครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ วะลาดินซอลิฮินยะดะอูละฮูเนี่ยลูกที่ซอและห์ที่ขอดุอาให้แก่เขาเนี่ยเป็นหนึ่งจากสามประการ ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยบอกไว้ว่า เมื่อมนุษย์สิ้นชีวิตลงเนี่ย สามประการนี้จะยังคงมีผล เขายังคงได้รับคุณค่าความดีงาม ต่อไปอีกแม้ว่าชีวิตจะจบสิ้นลงแล้วก็ตาม รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยกล่าวว่าอิซามาทะบนุอาดามะ อินกอตออะอามัลุฮูอิลลามินซะลาติน ศอดะกอตินจาริยะห์ เอาอิลมินยุนตะฟะอุบิฮิเอาวะลดินศอลิฮินยะดะอูละฮู เมื่อลูกหลานอาดัมสิ้นชีวิตลงตายลง อามันการงานของเขาก็จะสิ้นสุดลง นอกจากสามประการ นอกจากสามประการเท่านั้น นั่นก็คือการบริจาคที่จาริยะไหลรินมาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งอุลามะก็บอกว่ากับ การบริจาคที่เป็นเป็นเรื่องของการวะกัฟนะครับสาธารณกุศลสร้างมัสยิดสร้าง โรงเรียนสร้างศาลาที่พักริมทางขุดบ่อน้ำ ทำถนนนะครับบริจาคที่ดิน สร้าง ทำถนนบริจาคที่ดินเพื่อขุดบ่อน้ำสาธารณะ บริจาคที่ดินเพื่อสร้างมัสยิดเพื่อสร้างโรงเรียน เหล่านี้นะครับถือเป็นซอดาเกาะฮ์ญาริยะห์แม้ว่าเขาสิ้นชีวิตลงไปแล้วแต่คุณค่าความดีงามของสิ่งเหล่านี้ไม่จบสิ้นนะครับอันนี้คือประการที่หนึ่ง ประการที่สองความรู้ที่ยังคงถูกได้รับประโยชน์ผู้คนในสังคมยังคงได้รับประโยชน์ นะครับ ประการนี้ ผมคิดผมคิดว่าทุกคนเนี่ยมันก็มีโอกาส มีโอกาสได้รับนะครับประการนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนที่เรียนสายศาสนาไม่ใช่คนที่เรียนสนาวีอ่านอาหรับไม่ได้อ่านอาหรับไม่เป็น แต่ความรู้วิชาการศาสนาทุกวันนี้เราสามารถหาได้จาก ภาษาอาหรับภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษามลายูหลากหลาย เพราะฉะนั้นบางเรื่องเนี่ยเพื่อนของเราไม่รู้แต่เรารู้ เราอ่านจากภาษาไทยเราอ่านจากภาษาอังกฤษเราอ่านจากภาษามลายู ซึ่งเพื่อนของเราไม่ไม่รู้เราก็สามารถที่จะบอกกล่าวนะครับเผยแพร่ความรู้ไปได้ นะครับเพื่อนำไปปฏิบัติหรือแล้วไปไปบอกต่อเห็นไหมครับความรู้ก็เป็นประโยชน์เรื่อยไป ไม่สิ้นสุดนะครับแม้ว่า เราสิ้นชีวิตไปแล้วก็ตามไม่สิ้นสุดนะครับ อันนี้ความรู้ความรู้ที่เกิดประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นประการนี้ทุกคนมีสิทธิ์มีโอกาส ได้รับทุกคนทั้งนั้นไม่ใช่ ไม่ได้เฉพาะคนที่เป็นอาจารย์คนที่เรียนสนาวีคนที่เรียนจบนอกคนที่อ่านภาษาอาหรับได้เพียงอย่างเดียวไม่ใช่นะครับทุกคนมีโอกาสได้และที่สำคัญประการที่สามพี่น้องครับ หรือ ลูกที่ดีขอดุอาให้ นะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ อันนี้ประการที่สามเนี่ยอยากที่จะให้พวกเราตั้งใจมุ่งมั่นปรารถนามุมานะพยายามเพื่อให้ ลูกของเราเนี่ยเป็นวะลาดินซอเลห์ เป็นลูกที่ดีนะครับ คนที่มีลูกแล้วก็พยายามเลี้ยงดูลูกให้เป็นลูกที่ซอเลห์ลูกที่ละหมาดที่อ่านอัลกุรอาน นะครับเป็นลูกที่สนใจเรียนโดยเฉพาะเรื่องเรียน เรียนศาสนาหรือเรียนสายสามัญก็ตามเถอะ นะครับทุกแขนงวิชา นะที่สำคัญลูกละหมาดและลูกอ่านอัลกุรอาน ส่วนคนที่ยังไม่มีลูกนะครับก็หะดีษนี้น่าจะมีส่วนช่วยกระตุ้นทำให้ มีความมุ่งหวังอยากจะมีลูกนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ เป็นแรงบันดาลใจทำให้เกิดความรู้สึกว่าอยากจะต้องเกิดการแต่งงานเช่นคนที่ยังไม่แต่งงานก็แต่งงานสิครับเพื่อเราจะได้มีวะลาดินซอลิฮิน เหมือนคนอื่นเขาบ้าง นะครับและคนที่แต่งงานแล้วบางทีก็ มีเหตุบางสิ่งบางประการ ไม่ได้ลูกก็ลองหาวิธีทางดูเพื่อเราจะได้มีลูกและลูกของเราวะลาดินซอลิฮินยะดะอูละฮูลูกที่ดีขอดุอาให้แก่เรานะครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ดังนั้น ในขณะที่ ภรรยาของเราตั้งครรภ์พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้พยายามที่จะให้ภรรยาของเราเนี่ยอยู่ใกล้ชิดนะครับดูอาจากอัลลอฮ์ขอให้ลูกที่อัลลอฮ์จะ ที่อัลลอฮ์มอบให้แก่เราเนี่ยเป็นวะลาดินซอลิฮินเป็นลูกที่ดีไม่ว่าจะเป็นลูกผู้ชายหรือเป็นลูกผู้หญิงก็ตาม นะครับ ครับพี่น้องที่รักทั้งหลายครับอันนี้อยู่ในช่วง การตั้งครรภ์ยังยังไม่ทันได้คลอดนะครับ นะ ส่วนเมื่อถึงช่วงช่วงคลอดเนี่ย นะครับการปฏิบัติตัวของสตรีของหญิงที่คลอดลูกนะครับอันเนี้ย สังคมบ้านเราเนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยเราคลอดด้วยหมอตำแยซึ่งแน่นอนแล้วครับหมอตำแยก็จะเป็นผู้หญิงนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ย เรื่องของหมอตำแยแทบไม่มีให้เห็นในสังคมอีกแล้ว นะครับก็ใช้หมอโรงพยาบาลกัน แต่ประเด็นที่น่าคิดก็คือว่า บางครั้งเราไม่อาจที่จะเลือกแพทย์หญิง มาทำคลอดให้กับภรรยาของเราได้ นะครับ มีแต่นายแพทย์ ที่ทำคลอด พี่น้องที่รักทั้งหลายครับตรงนี้เป็นความความอึดอัดใจของพวกเราหลายๆคนนะครับ ที่เราเลือกไม่ได้ นะครับผมคิดว่า เรื่องนี้ประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญที่พวกเราจะต้องช่วยคิดหาทางแก้ไขทำอย่างไรที่จะให้เราเนี่ยมีแพทย์หญิงเพียงพอที่จะดูแลมุสลิมะของเราในในขณะที่คลอด นะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องฉุกคิดกันตั้งแต่ณเวลานี้นะครับเอาละครับสำหรับช่วงเวลาของรายการบ้านคนดีวันนี้ซึ่งวันนี้เราพูดคุยในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการเกิดเป็นหัวข้อย่อยของคำว่าเกิดแก่เจ็บตายนะครับวันนี้เราพูดคุยในประเด็นเกี่ยวกับเกี่ยวกับการเกิดนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับในโอกาสต่อไปเราคงจะได้มาพูดคุยกันอีกนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์